เรื่องสั้น รักที่ปลายนา ในทุ่งนาเขียวขจีที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตาถูกโอบล้อมด้วยท้องฟ้าสีคราม ในกระท่อมไม้หลังเล็ก ตาเฒ่าทวี ชายชราวัย เจ็ดสิบสอง ปีใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังมานานหลายปี หลังจากถูกลูกหลานทอดทิ้ง แต่แม้ร่างกายจะล่วงเลยวัยชรา เขายังคงมีรูปร่างแข็งแรงและจิตใจที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อชะตากรรม ชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆ ต่างรู้สึกสงสารเขา หลายคนจึงคอยนำของใช้หรืออาหารมาให้ แต่หนึ่งในนั้นที่โดดเด่นที่สุดคือสายฝนหญิงสาววัย ยี่สิบสี่ ปี ที่อาศัยอยู่ไม่ไกลกระท่อมตาเฒ่าทวี เธอเป็นหญิงสาวผู้มีน้ำใจงาม รอยยิ้มของเธอสดใสราวกับแสงแดดยามเช้า วันหนึ่ง ขณะสายฝนกำลังเตรียมอาหารในครัว เธอได้ยินเสียงชาวบ้านพูดถึงตาเฒ่าทวี ที่อยู่ตัวคนเดียวด้วยความน่าสงสาร เธอจึงตั้งใจทำกับข้าวเพิ่มอีกชุด และเดินลักเลาะทุ่งนาไปที่กระท่อมปลายนา คุณตาคะ คุณตาอยู่ไหมคะ สายฝนส่งเสียงเรียกตะโกน พลางเคาะประตูไม้ ตาเฒ่าทวีดันประตูออกมาด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ว่าไงจะแม่หนูคนสวย มีอะไรให้ตาช่วยหรือเปล่า เปล่าค่ะ หนูแค่เอาข้าวมาให้ เผื่อคุณตาจะหิว เธอยื่นปิ่นโตให้ด้วยรอยยิ้ม ตาเฒ่ารับไว้ พลางมองเธอด้วยความซาบซึ้งขอบใจมากเลยนะ แม่หนูไม่เพียงแค่สวย แต่ยังใจดีอีกด้วย ตาเฒ่ากล่าว นับแต่นั้นมา สายฝนก็มักจะหาเวลานำอาหารและของใช้มาให้ตาเฒ่าเป็นประจำ ทั้งสองเริ่มพูดคุยและสนิทสนมกันมากขึ้น ตาเฒ่ามักเล่าเรื่องราวในอดีตให้สายฝนฟัง ทั้งความรัก ความสูญเสีย และความสุขในวันวาน ส่วนสายฝนเองก็ชอบเล่าเรื่องชีวิตประจำวันของเธอให้เขาฟัง เธอรู้สึกอบอุ่นใจทุกครั้งที่ได้เห็นรอยยิ้มของเขา เช้าวันหนึ่ง สายฝนต้ม ต้มยำกุ้งจานโปรดเสร็จ เธออดไม่ได้ที่จะคิดถึงตาเฒ่า เธอจึงนำมันมาให้ เมื่อไปถึงกระท่อม ตาเฒ่ากำลังนั่งเล่นอยู่บนเก้าอี้ไม้หน้าบ้าน คุณตาคะ หนูเอาต้มยำกุ้งมาให้ค่ะ ตาเฒ่าลุกขึ้นยืนเพื่อรับ แต่จู่ๆ เขาก็มีอาการเจ็บเสียวที่ข้อเท้า คุณตาเป็นอะไรหรือเปล่าคะ สายฝนถามด้วยความเป็นห่วง ไม่เป็นไรหรอก แค่ข้อเท้ามันเจ็บนิดหน่อย งั้นเดี๋ยวหนูช่วยพยุงคุณตาเข้าบ้านนะคะ ในจังหวะที่สายฝนพยุงตาเฒ่า น้ำหนักตัวเขาทำให้เธอเสียหลัก ทั้งคู่ล้มลงไปกองกับพื้น ริมฝีปากของสายฝนบังเอิญสัมผัสกับริมฝีปากของตาเฒ่า ความตกใจทำให้เธอชะงักไปทั้งตัว เวลารอบข้างเหมือนหยุดนิ่ง เธอสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆ แต่ละสายตาอ่อนโยนของเขา ตาเฒ่าทวีรีบกล่าวขอโทษตาขอโทษนะ แม่หนู สายฝนหน้าแดง แต่พยายามรวบรวมสติไม่เป็นไรค่ะ มันแค่บังเอิญ ตั้งแต่วันนั้น ทั้งสองคนต่างรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง ความใกล้ชิดที่เริ่มต่อให้เกิดความอบอุ่นในใจ เย็นวันหนึ่ง ตาเฒ่าชวนสายฝนมาทานมื้อเย็นที่กระท่อม ท้องฟ้ายามค่ำคืนเต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ หลังจากทานอาหารเสร็จ เขาก็เอ่ยชวนเธออย่างเขินอาย แม่หนู คืนนี้อยู่ดูดาวกับตาหน่อยได้ไหม สายฝนยิ้มและพยักหน้า ทั้งสองนั่งอยู่บนเสื่อหน้ากระท่อม ลมเย็นพัดมาเป็นระยะระยะ ตาเฒ่าเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาอย่างลึกซึ้ง และเป็นครั้งแรกที่เขายอมเปิดเผยความเปล่าเปลี่ยวในใจ ตาเคยคิดว่า ตาคงใช้ชีวิตคนเดียวไปจนวันสุดท้าย แต่การที่แม่หนูเข้ามาในชีวิต ทำให้ตารู้สึกว่าชีวิตนี้ยังมีค่า สายฝนฟังด้วยหัวใจที่พองโต เธอเองก็เอ่ยความในใจออกมาหนูก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่การได้อยู่ใกล้คุณตา หนูรู้สึกอบอุ่นเหมือน เหมือนคุณตาเป็นครอบครัวของหนู ตาเฒ่ามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง ก่อนจะเอ่ยอย่างแผ่วเบา ถ้าตาขอให้แม่หนูอยู่เป็นครอบครัวของตาจริงๆ จะได้ไหม สายฝนยิ้มทั้งน้ำตา เธอพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะตอบหนูอยู่กับคุณตาเสมอค่ะ คืนนั้น ทั้งสองคนนอนดูดาวด้วยกัน บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่นที่ไม่อาจหาได้จากที่ไหนความรักของพวกเขาไม่ได้เกิดจากวัย แต่เกิดจากหัวใจที่เข้าใจกันและกันอย่างแท้จริง